วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ ใน live stream เจ็ดพันเก้าร้อย ท่าน ถือว่า เป็นการประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ร่วมอุดหนุนกิจการร้านเพลินของเรา แล้วก็ มี สนับสนุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเลย ถือว่า มันเป็น ฝันอีกเหนือฝันอีกเช่นเดิมนะครับ ที่มอบให้กับเด็กคนนี้นะครับ ไม่เคยว่าคิดว่าจะมี CNP House นะครับ มีแต่แม่บอกว่าอยากทำแล้วแม่ก็ลงมือทำเลย พอเห็นอีกทีก็เป็นรูปเป็นร่างประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกขั้นแล้ว ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่มอบให้กับเด็กคนนี้นะครับ อยู่เย็นเป็นสุขขอบคุณมากๆครับ ยินดีด้วยขอบคุณมากๆครับนี่ก็จะเป็น ห้องที่มันยังตกแต่งไม่เสร็จอะครับ จะเป็นปูนเปื่อยแบบเนี้ย ผมชอบบรรยากาศปูนเปื่อย ยินดีด้วยขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่ทุกคนเลยก็จะเป็น แต่ผมไปชอบมองตอนกลางคืนนะตอนกลางคืนไฟสวยมาก เมื่อคืนมาก็เห็นไฟ อันนี้เป็น CNP House ยินดีด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย เดี๋ยวเราเจอกันในพิธีบายศรีสู่ขวัญต่อไป พิธี ถือว่าผูกแขนรับขวัญเข้าบ้านนะครับ วันนี้ถึงจะมาสวยมาช้า <laughs> มาช้าวันนี้ตื่นสายนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะทุกคนขอบคุณ ยอดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็น